โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Don't Starve Together นะครับ กับคลิปไกด์ตัวละคร Walter นั่นเอง Walter เขาคือลูกเสือที่รักในการผจญภัยครับ ออกเดินทางที่จะตามหา werebeaver นะครับ โดยที่เขามีเบาะแสอยู่ที่ชายคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในกระท่อมคนเดียวกลางป่า ซึ่งนั่นก็คือวูดดี้นั่นเอง Walter ได้ทำการออกตามหาเบาะแสของ werebeaver นะครับจนมาเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระท่อมของวูดดี้นะครับซึ่ง Walter ก็ได้เข้าไปข้างในนะครับแต่ว่าก็ไม่พบว่ามีใครอยู่แล้วเหมือนจะถูกทิ้งร้างไว้นานมากแล้ว และเขาก็ได้พบกับวิทยุกับดักของแม็กเวลนะครับแล้วก็ถูกดูดเข้ามาในโลกคอนสแตนต์นั่นเอง ในก้าวแรกที่ Walter ได้เข้ามาสู่โลกคอนสแตนต์เขาก็ได้พบกับหมายักษ์ตัวหนึ่งนะครับที่โผล่เข้ามาข้างหลังเขาเขาก็เลยทำการผูกมิตรด้วยอาหารครับซึ่งนั่นก็เป็นผลสำเร็จ ซึ่งเจ้าหมาตัวนี้ก็มีชื่อว่าโวบี้นะครับก็เป็นหมาจากโลกของเรานี่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าหลุดเข้ามาได้ยังไงนะครับและจู่ๆเดียครอบก็ได้ปรากฏตัวออกมาครับด้วยความที่ Walter เป็นคนที่กล้าหาญและไม่เคยกลัวสิ่งใดนะครับเขาจะเอาเนื้อไปให้เดียคอบกินเพื่อหวังจะผูกมิตรครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าเดียคอบจ้องจะเล่นคุณนะครับวอบี้ที่เห็นท่าไม่ดีครับก็เลยพยายามพา Walter หนีออกมานะครับจนเป็นผลสำเร็จและหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ได้เดินทางร่วมกันในโลกคอนสแตนต์นั่นเอง ก็ส่วนเหตุผลที่เลือกตัวละครนี้มานะเพราะว่าอยู่ๆก็รู้สึกแบบว่าอยากได้ feel ลูกเสืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเอาละเรามาเริ่มกันที่ stat พื้นฐานของตัวละครกันก่อนนะครับ Walter มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ point ค่ากระเพาะ หนึ่งร้อยสิบ point และค่าสติ สองร้อย point นั่นเอง โดยจะเริ่มเกมมาพร้อมกับหนังสติ๊กประจำตัวกระสุนกรวด สิบ นัด และหมวก Pioneer ต่อมาเรามาดูกันที่ช่อง craft ของตัวละครนะครับ Walter สามารถ craft หนังสติ๊กใหม่ได้นะครับในกรณีที่เราทำหายโดยใช้กิ่งไม้ หนึ่ง ชิ้น และต่อมยุง สอง ชิ้นนะครับโดยเจ้าหนังสติ๊กนี้คืออาวุธโจมตีระยะไกลนะครับไอเทมต่อมาครับผมกระสุนกรวดนะครับกระสุนกรวด craft ได้จากหิน หนึ่ง ก้อน โดยการ craft หนึ่งครั้งจะได้กระสุนทั้งหมด สิบ นัดนะครับมี damage อยู่ที่ สิบเจ็ด point ต่อนัด กระสุนต่อมานะครับกระสุนทองนะครับ craft จากทอง หนึ่ง ก้อนได้กระสุน สิบ นัดนะครับมี damage อยู่ที่ สามสิบสี่ point ต่อนัด กระสุนอย่างต่อมานะผมกระสุนหินอ่อนนะครับ craft จากหินอ่อน หนึ่ง ก้อนนะครับได้กระสุนทั้งหมด สิบ นัด มี damage สูงถึง ห้าสิบเอ็ด point ต่อนัด ซึ่งจะเป็นกระสุนหลักที่เราใช้ในการเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเกมนะครับ กระสุนต่อมานะครับคือกระสุนอึนะครับผม craft จากอึหนึ่งก้อนนะครับ กระสุนนี้เป็นกระสุนที่ไม่มี damage นะครับผมแต่มีเอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูเลิกสนใจในตัวเรานะครับก็คือยิงปุ๊บแล้วมันจะเดินหนีนะครับเลิกสนใจทันทีเลย ซึ่งสามารถใช้ในการหลบหนีก็ได้แต่กระสุนนี้ไม่มีผลกับบอสนะครับ กระสุนอย่างต่อมานะผมกระสุนแช่แข็งนะครับ craft จากหินประจันหนึ่งก้อน gem ฟ้า หนึ่ง ชิ้นนะครับได้กระสุนทั้งหมด สิบ นัดนะครับผมกระสุนนี้ไม่มี damage นะครับแต่ว่าจะทำให้เป้าหมายที่ถูกโจมตีใส่ติดสถานะแช่แข็งนะครับเช่นเดียวกับการใช้คาถาแช่แข็ง แต่ว่าจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะครับกระสุนอย่างต่อมานะครับผมกระสุน slow นะครับผม craft จากหินประจันหนึ่งก้อนและ gem ม่วง หนึ่ง ชิ้นนะครับมี damage อยู่ที่ สิบเจ็ด point นะครับจะทำให้เป้าหมายที่ถูกยิงติด slow เป็นอย่างหนักเลยนะครับซึ่งจะมีผลดีในการต่อสู้กับบอสหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับใช้อยู่แค่กระสุนหินอ่อนเท่านั้นแหละหลักๆ แต่ถ้าเกิดจะต้องสู้กับบอสที่มีความเร็วเคลื่อนที่สูงๆเนี่ยจะใช้กระสุนนี้ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันก็เปลือง และกระสุนอย่างสุดท้ายนะผมกระสุนคำสาปนะผม craft จากเศษทูเลไซหนึ่งชิ้นและ nightmare หนึ่งชิ้น craft ได้ที่แท่นซูโรไซแอนเท่านั้นนะผมก็คือแท่น craft ที่มันอยู่ใน rune เท่านั้นนะครับมี damage อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด point ต่อนัดนะครับผม craft หนึ่งครั้งก็จะได้ สิบ นัดเหมือนกันทุกกระสุนนะครับโดยกระสุนนี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือจะสามารถ spawn tentacle เงาออกมาโจมตีศัตรูที่เรายิงใส่ได้นะครับ เช่นเดียวกับการใช้ To the Side ขับเลย damage ก็เท่ากัน แต่ผมมองว่าในการสู้จริงๆกับศัตรูที่มีความเร็วเคลื่อนที่สูงเนี่ยไม่ work เป็นอย่างมาก เพราะกว่าเจ้า tentacle เงามันจะโผล่ออกมาตีศัตรูเนี่ยศัตรูที่มีความเร็วสูงๆเนี่ยมันเดินออกจากเขตโจมตีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกระสุนนี้จะเหมาะกับการต่อสู้กับศัตรูที่เดินช้าอย่างเช่นพวกบอสบางตัวนะครับหรือว่าใครจะใช้ combo นะครับผมใช้กระสุน slow ยิงไปก่อนทำให้ศัตรูติด slow แล้วใช้กระสุน curse ยิงตามไปก็ได้แต่พูดตามความเป็นจริงเลยคือมันไม่ work นะครับมันเปลืองของนะครับและนอกจากนี้ยังมีกระสุนพิเศษอีกหนึ่งชนิดนะผมที่ไม่สามารถ craft ได้นะครับผมแต่ว่าสามารถหาได้จากการตกปลาขุดหลุมศพนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการทุบหุ่นยนต์ที่อยู่ใน ruin นะครับก็คือกระสุน Melty Marble นะครับผมเป็นกระสุนก้อนกลมๆที่เอาไว้แลกทองกับราชาหมูนั่นแหละซึ่งเราสามารถเอามาใส่เป็นกระสุนโจมตีได้โดยจะมี damage อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า point นะครับผมมี damage สูงที่สุดแล้วแต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงก็คือหายากนะครับหายากพอสมควรเลยไอเทมอย่างต่อมานะผมคือหมวกลูกเสือ Pioneer นะครับผม craft จากใยแมงมุมสี่ชิ้นนะผมมีความสามารถในการเพิ่มค่าสติสอง point ต่อนาทีแต่วงเล็บว่าไม่มีผลกับ Walter นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในทีหลังมีค่าความต้านทานความเปียกชื้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้านทานอากาศร้อน หกสิบ point และมีอายุอยู่ที่ สิบ วันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อ Walter สวมใส่หมวกอันนี้แล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผมเอฟเฟกต์อย่างที่หนึ่งก็คือลดค่าสติที่เสียจากการถูกโจมตีลงครึ่งหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์อย่างที่สองก็คือช่วยลดอัตราการเสียค่าสติจากการที่ตัวละคร Walter เลือดไม่เต็มให้ค่าสติลดช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายในส่วนนี้เพิ่มเติมในส่วนของข้อเสียของตัวละคร Walter นะครับในตอนนี้เราไปฟังไอเทมอย่างสุดท้ายกันก่อนนะครับก็คือเต็นท์พกพานะผม craft จากม้วนฟางหนึ่งชิ้นนะผมกิ่งไม้สี่ชิ้นและเชือกสองชิ้นเป็นเต็นท์นอนที่สามารถเก็บและกางได้ทุกที่ทุกเวลานะผมสามารถนอนได้ตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงเช้าเลยมีอายุการใช้งานอยู่ที่สิบครั้งนะผมแต่ว่ามีประสิทธิภาพการรีเลือดได้แค่หนึ่ง point ต่อวินาทีจะต่างจากเต็นท์ธรรมดาที่สามารถรีได้สอง point ต่อวินาทีนะครับแต่ว่าเต็นท์ของ Walter เนี่ยจะรีได้แค่หนึ่ง point แต่ว่าก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะผมเพราะว่าเป็นเต็นท์ที่สามารถเอาไปกางที่ไหนก็ได้สามารถพกพาได้ทุกที่ยังไงก็มีประโยชน์กว่าเต็นท์ที่กางอยู่กับฐานอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยและนอกจาก Walter แล้วก็คือเราสามารถ craft ให้เพื่อนเราเอาไปกางติดตัวเอาไว้ที่ไหนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะผมเพื่อนเราก็สามารถกางและเก็บได้บอกเลยว่ามีประโยชน์กว่าเต็นท์ธรรมดาเยอะแถม craft ง่ายกว่ากันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวละครนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ข้อดีก่อนเลยข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือ Walter มีเพื่อนสุนัขคู่ใจนะครับก็คือวอลบี้นั่นเองนะครับก็คือจะทำหน้าที่เป็น Chester ติดตามตัวเรานะครับแต่เป็น Chester ที่เป็นอมตะไม่มีวันตายนั่นเองสามารถเก็บของได้เก้าช่องเหมือนกับ Chester เลยนะครับนอกจากนี้ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรานำเนื้อ monster นะครับมาให้วอลบี้กินจนค่าความหิวของวอลบี้เกิน เก้ ก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวอร์บี้จะกลายร่างเป็นร่างยักษ์เหมือนที่เราเห็นใน trailer กันนั่นแหละซึ่งเราสามารถขึ้นไปขี่วอร์บี้ได้นะครับวอร์บี้ในร่างนี้เนี่ยจะมีความสามารถที่คล้ายๆกับ Beefalo นะครับก็คือสามารถใช้ขี่เพื่อเพิ่มความเร็วสามารถใช้แบกรูปปั้นแบกของหนักได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกับ Beefalo ก็คือวอร์บี้ไม่สามารถรับ damage แทนตัวเราได้นะครับผมถ้าเกิดเราขี่วอร์บี้อยู่แล้วเราถูกโจมตี damage จะเข้าเราแถมวอร์บี้จะสลัดเราลงจากหลังทันทีด้วยนะครับเพราะวอร์บี้เนี่ยมีนิสัยที่ขี้กลัวนะครับผมถ้าเกิดเราถูกโจมตีในขณะที่ขี่อยู่จะนอกจากที่จะสลัดลงแล้วตัวมันยังจะวิ่งหนีไปซ่อนไม่ให้เราขึ้นไปขี่อีกด้วยนะครับเพราะงั้นถ้าจะขี่วอร์บี้ในการต่อสู้ระวังห้ามโดนตีซึ่งความเร็วของวอร์บี้นะครับผมจะขึ้นอยู่กับค่ากระเพาะนะครับผมยิ่งค่ากระเพาะเต็มก็จะวิ่งเร็วนะครับผมยิ่งหิวก็จะวิ่งช้าลงมาเรื่อยๆตามลำดับไปนั่นเองข้อดีอย่างต่อมานะครับผมของตัวละคร Walter นะครับผมบอกเลยว่าเป็นข้อดีที่เด่นมากๆนะครับผม Walter จะไม่ได้รับผลของออร่าลดค่าสติเลยนะครับผมจาก monster จากบอสจากการกระโดดลงหลุมหรือจากการที่เป็นระบบกลางวันกลางคืนนะครับหรือจะเป็นตอนอยู่ในถ้ำก็ไม่ได้รับผลของออร่าลดค่าสติเช่นกันแม้กระทั่งการสวมใส่ไอเทมที่เป็นแฟชั่นนะผมอย่างเช่นหมวกสาหร่ายที่ลดค่าสติหรือหมวกของแมงมุมนะผมที่จะลดค่าสติก็ไม่สามารถลดค่าสติของ Walter ได้แต่ว่าการใส่ชุดเกราะเงานะผมกับการถือดาบ Dark Sword เนี่ยก็ยังลดค่าสติ Walter ได้อยู่นะครับผมรวมถึงไอเทมเวทมนต์ต่างๆนะครับผมก็จะลดค่าสติ Walter ได้ในการใช้งานอยู่ดีหรือแม้กระทั่งการกินอาหารที่ลดค่าสติก็ยังคงสามารถลดค่าสติ Walter ได้นะครับนอกจากนี้นะผม Walter ตอนที่อยู่บนเกาะพระจันทร์นะผมที่ค่าสติจะเปลี่ยนเป็นค่าปัญญาเนี่ยตอนที่อยู่บนเกาะพระจันทร์ค่าปัญญาก็ไม่สามารถเพิ่มขึ้นเองได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าก็ยังสามารถเพิ่มได้อยู่ถ้าหากไปยืนอยู่ใกล้กับรอยแยกพลังงานนะครับเพราะฉะนั้น Walter ก็จะใช้ชีวิตได้สบายๆไม่ต้องห่วงทั้งค่าสติแล้วก็ค่าปัญญาเลยโอ้โคตรดีข้อดีอย่างต่อมานะผมก็คือ Walter จะได้รับออร่าเพิ่มค่าสติหก point ต่อนาทีนะผมเมื่ออยู่ใกล้ต้นไม้ห้าต้นในระยะ สองจุดห้า กระเบื้องผมอาจจะมากกว่าห้าต้นก็ได้แต่อย่างน้อยต้องมีห้าต้นขึ้นไปนะครับผมข้อดีอย่างต่อมาของ Walter นะครับผมก็คือ Walter สามารถเล่าเรื่องที่แคมป์ไฟได้นะผมโดยจะเพิ่มค่าสติสิบ point ต่อนาทีนะครับซึ่งแคมป์ไฟเนี่ยจะเป็นแคมป์ไฟร้อนหรือแคมป์ไฟเย็นก็ได้นะครับผมเราจะสามารถเล่าเรื่องได้ในตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยนอกจากจะเพิ่มค่าสติให้ตัว Walter แล้วยังสามารถเพิ่มค่าสติเป็นหมู่ให้เพื่อนที่อยู่รอบกองไฟได้ด้วยนะครับผมซึ่งสิบ point ต่อนาทีนี่มันเยอะมากนะผมถ้าหากเอาไปรวมกับความสามารถที่อยู่ใกล้ต้นไม้ห้าต้นแล้วจะเพิ่มค่าสติอีกหก point เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบคืนคืนนึงสามารถเพิ่มค่าสติให้ Walter ได้เยอะมากเลยนะครับบอกเลยว่าความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถ support ขั้นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับข้อดีอย่างต่อมานะผม Walter จะเสียค่ากระเพาะลดลงครึ่งนึงจากการนอนเต็นท์ทุกประเภทนะครับผมโดยปกติแล้วถ้าเป็นตัวละครอื่นเวลานอนเต็นท์จะเสียค่ากระเพาะหนึ่งหน่วยทุกๆหนึ่งวินาทีนะผมแต่ Walter จะเสียแค่ครึ่งเดียวนะครับและยิ่งเอามารวมกับไอเทมพิเศษประจำตัวอย่างเต็นท์พกพาแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรดีโคตรเข้ากันเลยนะครับผม และข้อดีอย่างต่อมานะผมจากการที่เล่นเนี่ยคือจะรู้สึกได้เลยว่า Walter สามารถหาอาหารได้ง่ายมากนะผมคือแค่ยืน เอ เอฟ เค อยู่เฉยๆก็มีอาหารมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว อาหารที่ผมว่านั่นก็คือนกนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใช้กระสุนทองนะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นกระสุนหินอ่อนก็ได้นะผมในการที่จะ one shot นกนะครับแค่นี้เราก็จะมีเนื้อกินตลอดปีตลอดชาติ รวมถึงสามารถฟาร์มเป็นขนนกเอาไปทำลูกดอก ยาสลบนั่นนู่นนี่ได้ด้วยนะครับ และข้อดีอย่างสุดท้ายนะผมก็คือ Walter ชนะทางบอสหลายตัวมากนะครับ จากการที่ไปลองเล่นมารู้สึกเลยว่ามีบอสหลาย ๆ ตัวเลยที่แพ้ทาง Walter เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าพวกบอสในเกมเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำการต่อสู้ในระยะประชิดได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการที่มีตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถโจมตีระยะไกลและมี damage ถึง ห้าสิบทำให้ได้เปรียบมากๆเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เปรียบบอสทุกตัวนะ ย้ำว่าแค่บางตัวบางกลุ่มเท่านั้นนะครับผม ไม่สามารถได้เปรียบแบบบอสยากๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เปรียบนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคนเล่นด้วยนะครับ ถ้าตัวละครได้เปรียบแต่ถ้าฝีมือไม่ไหวไม่เอาไหนก็โอกาสแพ้ก็สูงนะครับ โอเค หลังจากที่ฟังข้อดีกันไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพามาฟังข้อเสียกันบ้างว่าข้อเสียของ Walter มีอะไรกันบ้างผม ข้อเสียอย่างแรกก็คือ Walter แพ้ผึ้งครับ Walter จะโดน damage จากผึ้งทุกชนิดเพิ่มขึ้นอีก สิบนะผม ไม่ว่าจะเป็น Killer Bee Bee ธรรมดาหรือบอส Bee Queen ก็ตาม ซึ่ง damage สิบ ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ด้วยชุดเกราะนะผม การใส่ชุดเกราะเนี่ยจะลด damage พื้นฐานของผึ้งลงไปเท่านั้น แต่ไม่สามารถลด damage ที่บวก สิบ จากการแพ้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วย และข้อเสียอย่างต่อมานะผมที่ใหญ่มากๆ ซึ่งจะทำให้ตัวละครนี้มีความสมดุลนั่นก็คือ Walter กลัวเจ็บนะผม เมื่อ Walter ถูกโจมตี ค่าสติ Walter จะลดเป็น สอง เท่าของ damage ที่ได้รับนะผม อย่างเช่นถ้าถูกโจมตีมา ยี่สิบ ค่าสติก็จะลดลงไป สี่สิบ หน่วยทันทีเลย ซึ่งตรงนี้เราสามารถลดอัตราค่าสติที่จะเสียไปจากการถูกโจมตีได้ด้วยการใส่หมวก Pioneer นะผมที่มีความสามารถในการช่วยลดค่าสติที่เสียไปจากการถูกโจมตีลงครึ่งหนึ่งนะผม อย่างเช่นถ้าใส่หมวกอันนี้อยู่นะผมถ้าเกิดถูกโจมตีมา ยี่สิบ ค่าสติก็จะลดลงไปแค่ ยี่สิบ นั่นเอง และข้อเสียอย่างต่อมาผมก็เป็นผลพวงจากอาการกลัวเจ็บนั่นเองก็คือว่าค่าสติของ Walter จะค่อยๆลดลงเองอย่างต่อเนื่องนะครับผมถ้าหากว่าตัวละครเราเลือดไม่เต็มในจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งค่าสติของเราจะลดมากหรือลดน้อยนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดที่เหลืออยู่นะผมยิ่งเลือดเหลือน้อยค่าสติก็จะยิ่งลดลงแรงยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถป้องกันได้ด้วยการใส่หมวก Pioneer นะครับผมที่จะช่วยลดอัตราการสูญเสียค่าสติของตัวละคร Walter ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการที่ตัวละครเลือดไม่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นตัวละคร Walter เนี่ยถ้าไม่มีเกราะหมวกนะครับควรใส่หมวก Pioneer ไว้ตลอดนะครับถ้ามีเกราะก็ใส่เกราะดีกว่านะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของค่าสติที่จะลดลงแบบฮวบเลยเมื่อถูกโจมตีเพียงครั้งสองครั้งเท่านั้นนะครับและข้อเสียอย่างต่อมาผมที่อาจจะไม่มองว่าเป็นข้อเสียก็ได้นั่นก็คือเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมไม่ส่งผล กับตัวละคร Walter หมายถึงในเรื่องของออร่าลดค่าสติหรือเพิ่มค่าสติเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้มีผลกับ Walter มากนะผมเพราะ Walter เนี่ยสามารถอยู่ใกล้ต้นไม้เล่าเรื่องกินอาหาร หรือแม้กระทั่งการนอนเต็นท์ก็สามารถเพิ่มได้ คือมันเพิ่มได้ง่ายอยู่แล้ว จนไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งไอเทมเพิ่มค่าสติจากเสื้อผ้าเลย เพราะฉะนั้นการที่มีข้อเสียในส่วนของตรงนี้ก็ไม่นับว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะครับแล้วก็ข้อเสียของ Walter ที่ผมรู้สึกได้มาจากการที่ได้ไปลองเล่นนะผมก็คือ Walter จะแพ้ทางศัตรูที่มีความเร็วสูงมากนะผมอย่างเช่น พวกศัตรูที่มีความเร็วเคลื่อนที่สูง มีท่าการโจมตีที่พุ่งชน หรือพุ่งกระโดดมาอย่างแมงมุม หรือตัวลูกหรือแม้กระทั่งบอสอากาตูลูเนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางนะครับผมในเรื่องของความเร็ว เพราะว่าหนังสติ๊กของ Walter เนี่ยมันง้างช้ามากนะครับในจังหวะที่เราง้างเนี่ยเราอาจจะถูกโจมตีไปแล้วก็ได้ และ Walter เองก็ยังค่อนข้างแพ้ทางศัตรูที่โจมตีระยะไกลได้นะผมเพราะว่ามันสามารถโจมตีเราได้แม้กระทั่งการที่เราอยู่บนหลัง Beefalo นะครับและตัวเลือกในการแทงสู้นะครับผมก็ไม่เหมาะกับ Walter เลยนะครับผมเพราะว่ายิ่งเราแทงสู้เนี่ยนอกจากเลือดที่เราจะลดไปแล้วยังจะมีค่าสติที่ลดไปอีกนะผมเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างแพ้ทางพวกตัวละครที่โจมตีระยะไกลได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงไปเพราะมันมีไม่เยอะนะ มีแค่ไม่กี่ตัวมีมีแค่แมงมุมถ้ำ Clockwerk Bishop นะครับแล้วก็มีแม็กทัสเท่านั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคการเล่นตัวละคร Walter นะครับผมบอกเลยว่าส่วนมากจะค่อนข้างไปในทางของ skill play ซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าตัวละคร Walter เนี่ยเป็นตัวละครที่พึ่ง skill play สูงมากๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเทคนิคแรกๆเลยนะครับผมที่อยากจะแนะนำก็คือหลบให้เก่ง ไม่ว่าเราจะเล่นตัวละครอะไรก็ช่างนะครับผมเราควรหลบให้เก่งอยู่แล้วนะผมแต่ยิ่งกับ Walter เนี่ยควรจะยิ่งหลบเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าตัวเลือกในการแทงสู้นั้นเป็นตัวเลือกที่ไม่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น Walter ต้องหลบให้เก่งนะครับเทคนิคอย่างต่อมาก็คือการเว้นระยะห่างนะผมถ้าหากเราเว้นระยะห่างจากศัตรูได้ดีนะครับผมแค่นี้เราก็จะมีชัยในทันทีเลยนะครับเพราะว่าตัวละคร Walter อย่างที่บอกไปว่ามันได้เปรียบในด้านของระยะแล้วก็ damage นะครับจึงทำให้ถ้าเกิดเราหลบเก่ง เราเว้นระยะห่างดี ไม่ว่าจะบอสไม่ว่าจะอะไรมันจะเก่งแค่ไหน มันก็จะแพ้ทางเราอยู่ดีนะครับ เทคนิคอย่างต่อมาก็คือควรรีบทำฟาร์มต้นหินอ่อนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าหินอ่อนเนี่ยเราจะใช้ในการทำกระสุนหินอ่อนนั่นเอง ซึ่งกระสุนหินอ่อนคือกระสุนที่มี damage ที่ดีและหาง่ายนะครับ ซึ่งรับรองเลยว่าเราจะใช้มันตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยทีเดียว เพราะงั้นมีไว้ตั้งแต่แรกเป็นสิ่งที่ดีครับ และสิ่งต่อมาที่จำเป็นกับ Walter มากๆเลยก็คือ Beefalo ครับผมสาย Ornery นะหรือว่าสายเจ้าอารมณ์นั่นแหละ ซึ่งไอ้เจ้าสายเจ้าอารมณ์นี้นะผมจะเป็นสายพิเศษนะผมที่จะมี damage สูงถึง ห้าสิบ point เลยนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรด damage ของมันเพิ่มอีก สิบหก point จากการใส่อานสงครามได้ด้วย ถ้าถามว่าทำไมถึงเราจะต้องมี Beefalo สาย Ornery นะผม อย่างแรกเลยคือเราต้องมี Beefalo อยู่แล้วนะผม เพราะว่า Beefalo เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการรับ damage ระยะประชิดแทนเราทำให้ Walter เนี่ยโกงมากนะครับผม นอกจากค่าสติไม่ลดแล้วเลือดก็จะไม่ลดด้วยถ้าอยู่บนหลัง Beefalo นะผมแค่นี้ตัวละครเราก็จะเทพมากขึ้นและสิ่งที่ผมแนะนำให้เราเป็นสาย Only ก็เพราะว่าในบางครั้งในการสู้กับสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับผมการต่อสู้โดยระยะประชิดเนี่ยมันดีกว่านะครับผมเพราะว่าหนังสติ๊กของเราเนี่ยมันระยะไกลก็จริงมี damage สูงก็จริงแต่ในเรื่องของความเร็วเนี่ยมันไม่ได้เลยนะผมหนังสติ๊กง้างช้ามากนะผมเพราะฉะนั้นควรจะมี Beefalo มาต่อสู้ระยะประชิดด้วยนะครับ และในช่วงกลางคืนนะผม Walter สามารถใช้เทคนิคการสลับดับคบเพลิงเพื่อประหยัดคบเพลิงได้ด้วยนะผมเพราะว่าตัวละคร Walter เนี่ยไม่ได้รับผลของออร่าลดค่าสตินะผมเราสามารถยืนอยู่ท่ามกลางความมืดได้สักระยะหนึ่งก่อนที่จะถูกชาลีตีนะผมเราต้องกะระยะให้ดีนะผมแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำหรอกเพราะว่าก็แค่ craft คบเพลิงอะนะมันไม่ได้มีใช้ทรัพยากรอะไรเยอะมากนะครับเว้นแต่ว่าจะใช้ในสถานการณ์คับขันก็สามารถนำไปใช้ได้โอเคก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าตัวละคร Walter เป็นตัวละครที่เก่งและสมดุลมากๆแล้วก็ใช้ skill play สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นตัวนี้ก็ควรจะมีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับผมก็ไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนะแนะนำไปเล่น Wig Fit ก่อนจะดีกว่าโดยรวมแล้ว Walter เป็นตัวละครที่เก่งในโหมด co-op มากๆเลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดใครจะไปเล่นในโหมดของโซโล่เนี่ยก็ไม่ได้กากเลยนะผมเพราะว่าตัวละครก็ยังคงได้เปรียบในหลายๆด้านอยู่และจากการที่ผมไปเล่นตัวละครนี้มาเนี่ยมันทั้งสนุกทั้งเก่งแล้วก็ได้อารมณ์ของลูกเสือในการตั้งแคมป์อีกด้วยนะผมการเล่นตัวละครนี้ทำให้รู้สึกนึกถึงแบบตอนเข้าค่ายลูกเสือเลยนะผมซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สนุกและก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะผมถ้าใครอยากไปสัมผัสเหตุการณ์อย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ลองเล่นตัวละครนี้ดูก็ได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมและอย่าลืมลูกเสือเขาไม่จับมือขวา สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพ